ดีค่ะทุกคนเนาะเราจะเอา เนาะใบหมากผู้หมากเมียมาทำแบบกลีบบัวประยุกต์เนาะเราก็พับเนาะสอง ทบนี่เนาะจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะเนาะ แล้วก็บิดเนาะบิดเหมือนใบตองเลย นี่เนาะ แล้วก็จะสีสันสวย อีกเนาะ ทำเนาะกลีบกระทงเนาะเขาก็จะมีสีสันในตัวเขา หรือไม่ก็เนาะจะตัวแซมเนาะ แซมใบสีเนาะก็สีสวยนี่เนาะ เราก็ทำเหมือนใบตองเลยเนาะพับ เนาะฝั่งละเนาะสอง สองทบเนาะตรงกลางเนาะเขาก็จะเป็นแบบ เนาะสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะแต่ว่าเนาะสีแดงสดเนาะเราก็บิด เนาะบิดข้างล่างเข้านี่ค่ะนะ เนาะกลีบบัวเนาะประยุกต์เนาะเราก็ ท้ายๆแล้วก็กรรไกรเนาะตัดเล็มออกนิดนึง สีสันสวยมากเลยเนาะ เนาะข้างในก็จะเป็นแบบเนาะดอกโป๊ยเซียน เนาะจะพับให้ดูอีกอันนึงโอ้ย แดงแบบแดงแบบใจวายเลยเนาะ กลีบ